Genshin Impact แพทช์ สี่จุดห้า จะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเรามาเริ่มในเรื่องของตัวละครใหม่ก่อนดีกว่านะครับผมช่วงแรกเนี่ยก็จะมีเป็นชิโอรินะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอิโตะนั่นเองส่วนช่วงหลังเนี่ยจะมีเป็นนูวิเลตแล้วก็คาซึฮะนะครับผมซึ่งก็ได้ว่ามีตัวที่แบบ top form ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเก็บเพชรสุ่มให้ดีไปเลยแต่เช่นเคยนะครับผมเรื่องของ quest ใหม่เนี่ยก็จะมีเป็น quest ในเรื่องของชิโอริแล้วก็จะมีเป็น quest hangout ของลินเน็ตด้วยนะครับของดาบเนี่ยก็จะมีเป็นดาบใหม่ที่เป็นดาบประจำตัวของชิโอริด้วยนะครับผมซึ่งเรื่องของ stat เนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ว่าจากที่เขาพูดมาในอัปเดตนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นดาบที่เล่นได้กับอัลเบโดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นดาบที่มี stat หลักเป็นค่า defense นะครับผมซึ่งก็จะเหมาะกับการเล่นชิโอริอย่างมากเลยต่อมาเลยก็เป็นระบบตู้ใหม่นะครับผมซึ่งตู้ใหม่เนี่ยก็คล้ายๆกับตู้สุ่มอาวุธเลยนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละคร ห้า ดาวเก่าๆที่เราอยากได้นะหรือว่าเลือกอาวุธ ห้า ดาวเก่าๆที่เราอยากได้เนี่ยขึ้นมาสุ่มในตู้นี้ได้นะครับอีกระบบหนึ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็สามารถแนะนำในเรื่องของการอัพตัวละครได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธ artifact การเลื่อนค่า skill อะไรต่างๆให้เราได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของอีเวนต์ก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับมีเป็นอีเวนต์หยุดเวลาเลี้ยงแมวยิง slime ตีไพ่แล้วก็ปรุงยาไปเลย